สวัสดีครับบิน RF Reptile Factory ครับ ประมูลงูรอบนี้นะครับ เป็นชุดร่วมด้วยช่วยกันสู้โควิดครับ เมื่อวานนะครับ สาวๆ RF One Piece เขาประกาศมาแล้ว รายได้ทั้งหมดในประมูลโมเดลรอบวันพุธเนี้ยเขาจะเข้าบัญชีศิริราชสู้ภัยโควิดหมดเลย เราเลยลอกบ้าง ประมูลงูรอบนี้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ รายได้จะโอนตรงเข้าโรงพยาบาลเลย มาดูตัวแรกที่ผมคัดมากันครับ ตัวนี้เป็นงูหลามทอง Het Granite เพศผู้ปี 2019 ที่เลือกงูหลามทองมาเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่างูหลามทองเป็นจุดเริ่มต้นของงูสวยงามสีพิเศษ และในวัยเด็กนะครับ ไปเห็นตัวจริงที่สวนสัตว์พาต้าทำให้ผมอยากเลี้ยงงูมา จนเป็นทุกวันนี้ครับ ตัวนี้เป็นรายการแรกนะครับ สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ และในที่สุดอะสถานการณ์มันก็ต้องกลับมาสู่สภาพปกติครับ ฝากอีก 5 ตัวที่เหลือด้วย มีตัวอะไรบ้างไปดูต่อเลย
สวัสดีครับ ผมพี่บอยสดปดจีบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ คนติดเชื้อเกิน 2,000 คนมาหลายวันละ ถือว่าเยอะมาก อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ ในเมื่อมีผู้ป่วยเยอะเนี่ย ก็เครื่องมือการแพทย์อาจจะขาดแคลนนะครับ ทาง RF ก็เลยจะนำงูชุดนี้มาประมูลนะครับ และนำเงินทั้งหมดมาช่วยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับผม วันนี้ผมมากับงูตัวที่2นะครับ เป็นแพลตินัมซึ่งสีสันสวยมากนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Het Citron หรือ Het Albino นะครับ เราจำไม่ได้เราก็เลยตีเป็นแพลตินัม แต่ผมบอกก่อนเลยว่าสีสวยมากๆนะครับ อยากให้มาช่วยประมูลแล้วก็ทำบุญกัน เรียนเชิญสมาชิกกลุ่มงูใหญ่ ผู้ที่เลี้ยงงูใหญ่ทั้งหลายนะครับ มาร่วมประมูลกันนะครับ เราได้งูคุณภาพสีสวยๆ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ ยังไงเรามาพบกันวันประมูลครับผม
สวัสดีครับกิ๊ก The Frozen นะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อยดีนะครับ รายการจตุจักรไลฟ์เราก็จะพักการถ่ายทำชั่วคราวนะครับ สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะกลับมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ยังไงฝากติดตามช่อง RF Reptile Factory รายการงูงูปลาปลานะครับ จะมีถ่ายทุกวันพุธ 5 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีงูรายการที่ 3 มาประมูลนะครับ เป็นงูหลามหยกเพศผู้ลูกปีที่แล้วนะครับ ใครที่ประมูลได้เนี่ย เราจะให้โอนตรงเข้าสู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ พอโอนเสร็จปุ๊บส่งสลิปกลับเข้ามาให้เรานะครับ เราจะมีการจัดส่งให้ฟรีนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยเราโอนเพื่อช่วยผู้ป่วยโควิดนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามาติดตามชมร่วมประมูลกันเยอะๆนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ผมเอ็มครับ
ผมโก้ครับ
จาก Snake Snake
ฟิตฟิต
ครับ อันนี้เราก็จะมาประมูลตัวที่
ก็
4 นะครับ ตัวที่ 4อ่ะ
อันนี้พี่เอ็มเลือกเป็นตัวอะไรมาครับ
เราเลือกเป็น Tiger Blonde
อ่ะเป็น Tiger Blonde ครับ Tiger Blonde มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
Tiger Blonde เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะ แล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองที่แบบเข้มมากๆนะครับ
สีม่วง
ไม่ลายดำจะเป็นสีม่วง แต่ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีเหลืองแบบเข้มๆเดี๋ยวจะให้ดู
อ๋อ อันนี้เพศอะไรครับ
นะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยวเราเช็คให้อ่ะจับ ไม่ดุไม่ดุไม่ดุ ผมรูดให้ครับ เพศผู้นะครับ
วิธีการรูดนี่ไปเรียนมาจากไหนครับ
เรียนมาจากอาจารย์บีมนะครับ นี่ครับ มันจะดังกรึกแล้วก็เป็นตัวผู้
ผมปล่อยนะ
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเค ผมก็
ก็เนื่องด้วยในสถานการณ์โควิด
เราก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่กับบ้านกับฟาร์มกับบ้านกับฟาร์มมานะครับ
ใช่
คิดว่าเราคงไม่น่าจะติดแล้วมั้ง
ก็เจอหน้ากันอยู่สองคนนะครับ
ถ้าติดผมก็ติดจากโก้นั่นแหละ
ใช่พี่เอ็มติดผมก็ติดผมก็ไม่รู้
แล้ววันนี้ใส่เสื้ออะไรมาวะเนี่ย
กระทันหันครับก็ขึ้นไปปล้นเสื้อเมียพี่อำนาจมาครับ
ไหนดูข้างหลังเนี่ยดูข้างหลัง โอ
เป็นเสื้อ้แบบ limited นะครับ
Thailand Giant Snake นะครับ
สวยไหมครับ
สวยแหละ
หมายถึงงูครับหมายถึงงู
เสื้อด้วย โอเคครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอัศวาครับ วันนี้มาใน RF Reptile Factory นะครับ ประมูลงูเหลือมสำหรับตัวที่ 5 นะก็คือไทเทเนียมเพศผู้ปี 2019 นั่นเองนะครับ เป็นงูเหลือมที่ลวดลายบนตัวจะหายไปครับ แล้วก็เหลือสีที่ตัวจะเป็นสีเงินกับสีน้ำตาลทอง มีเหลือบสีลุ้งชัดเจนครับ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็หางูตัวนี้อยู่พ่อพันธุ์ชั้นดีเลยก็ว่าได้เลยนะฮะ แล้วก็สุขภาพนี่แข็งแรงมากๆเลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่ได้งูตัวนี้ไปนะครับ ถือว่าได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้นำเงินไปช่วยสำหรับผู้ป่วยโควิดนะครับ สถานที่ระบุไว้แล้วนะครับ ที่ด้านล่างของโพสต์เลยนะครับสำหรับใครประมูลงูตัวนี้ได้ก็สาธุบุญไปด้วยเลยแล้วกันใส่ราคาเยอะๆนะครับสำหรับวันพฤหัสที่ 29 เมษายน 2564 นี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ 2 ทุ่มเจอกันแน่นอนครับ
สวัสดีครับทุกท่านผมก้อซูนะครับ วันนี้ มาในนามของช่อง RF Channel นะครับหรือว่า Reptile Factory นั่นเอง จะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม ที่ เราจะเอาเงินตรงเนี้ยเป็นกิจกรรมประมูลงูเหลือมเราจะเอาเงินตรงเนี้ย ไปช่วยเหลือ กับบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดณตอนนี้ซึ่งรอบนี้เนี่ย ค่อนข้างซีเรียสและรุนแรงแล้วก็เชื้อแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ว่าบางทีเรา ไม่สามารถตรวจเจอได้โดยการวัดอุณหภูมิอีกแล้วฉะนั้นก็เลยอยากฝากให้ทุกท่านนะครับ พยายามอย่าออกไปไหน ถ้าไม่จำเป็นหรือถ้าจำเป็นต้องออกไปก็ให้ใส่หน้ากากทุกครั้งล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่ ทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับแล้วก็รักษาระยะอย่าไปเดินใกล้คนเยอะๆหรือหลีกเลี่ยงในที่ที่เป็น อากาศปิดอย่างเช่นห้างหรือเป็นที่เป็น air condition นะครับให้อยู่ open air ไว้แล้วเรากลับมาที่เรื่องของการประมูลงูนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ตรงนี้ เป็นงูเหลือม นะครับเพศผู้ เป็น morph Genetic Stripe Sunfire นะครับก็ผู้ที่ชื่นชม และชื่นชอบในการเลี้ยงงูอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาประมูลได้ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยค่อนข้าง น่าประทับใจไม่แพงเกินไปแน่นอนแล้วก็ เงินเหล่านี้สามารถได้ทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ คนที่ต้องการ ปัจจัยในการเอาไปจัดการกับเจ้าโควิดเนี่ยได้อีกด้วย ฝากทุกท่านไว้ให้ระมัดระวังตัวนะครับแล้วเดี๋ยวสถานการณ์นี้พอมันคลี่คลายไปแล้วอะไรอะไรมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมโดยไวก็อยู่ที่ความร่วมมือของทุกคนด้วยนะครับให้ห่างโรคไว้แล้วเดี๋ยวโรคมันก็จะห่างไปเองนะครับผมยังไงวันนี้ฝากแค่นี้ขอบพระคุณมากครับ
หากเธออยากให้ลมพัดผ่านช่วยปล่อยใจเธอให้ว่าง เปิดหัวใจ ค้างไว้ ลมก็จะพาและพัดไป ช่วยให้ผ่านและพ้นไป เปิดใจเอาไว้ลมจะพัดพาไปเอง อุปสรรคอย่ามองแค่เพียงด้านเดียว อาจจะทำให้เราไม่เห็นจุดหมาย อยากให้พักสักนิดเปิดใจให้กว้างเข้าไว้ ลมจะพัดพาไปให้เห็นแต่สิ่งดี